จบลงอย่างสวยงาม แบมแบมกับแฟนคอน 3 วันติด พร้อมสปอยเตรียมเซอร์ไพรส์อีกเพียบ เรียกว่าจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแฟนมิทติ้งแบมแบม The Second Premium Live B in Thailand ของไอดอลหนุ่มแบมแบมกันพิมุกต์ ภูวกุล 3 วันติดตั้งแต่วันที่ 15-17 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจัดเต็มทั้ง 3 รอบการแสดง แบบใส่ไม่ยั้งทั้งโชว์พูดคุย รวมถึงกิจกรรมกับแฟนคลับ พร้อมเปิดลานคอนเสิร์ตเป็นคลาสสอนเต้นกันแบบสดๆ จนหลายคนแซวว่าเหมือนกิจกรรมเต้นแอโรบิกรวมไปถึงการพูดคุยถึงสมาชิกวง กิจกรรมต่างๆ กว่าจะเป็นแบมแบมทั้งในอดีตและปัจจุบันทั้ง 3 วันไม่ซ้ำคอนเทนต์เลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังปิดท้ายกับโปรเจกต์สุดน่ารัก จากเหล่าแฟนคลับ พร้อมทั้งตอกย้ำการคัมแบ็กของ GOT7 และคอนเสิร์ตราชมังที่ยังค้างคาใจ ทั้งศิลปินและแฟนคลับ ที่แบมแบมสัญญาว่าจะพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้ แถมยังสปอยให้แฟนคลับเตรียมตัวให้พร้อมกับเซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่จะตามมาอีกมากมายหลังจากนี้ค่ะ เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับฟินและแบกความสุขกลับบ้านกันเต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะเจียค่ะเจอกันที่ราชมงนะคะ
ขอบคุณนะครับผม ครับผมจริงๆผมภูมิใจกับ GOT7 เรามากเลยนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่กว่าๆนี้เองก็คือผมเนี่ยได้ขึ้นโชว์ที่ Halftime Show เป็นครั้งแรกของ K-pop ใช่ไหมครับผม เมื่อวานครับพี่เอกสันก็เป็น artist คนแรกที่ขึ้นใน main show ของ Coachella เหมือนกัน ซึ่งเราสองคนเนี่ยคือเราเป็นส่วนหนึ่งของ GOT7 ตั้งแต่วันแรกถึงตอนนี้แล้วเราได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเอาจริงผมภูมิใจในตัวพี่เอกสันแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนมากเลยครับที่นำพวกผมเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ต่อจากนี้เดินไปให้สุดแบมไปให้สุดทางจริงๆ
ได้เลยครับผม
จะมีพวกเราอยู่ที่นี่เสมอนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้กับแบมเสมอ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะครับ
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ